ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะวันนี้นะครับ พามาดูนะครับ ช่างออสนะครับผมนี่รถช่างออสนะครับ ก็ช่างออสนะครับ วันนี้มาทำเอ่อเขาเรียกว่ากันศาสตร์นะครับผม ก็นี่นะครับ งานช่างออสนะครับ ก็เป็นกันศาสตร์นะครับเอ่อเหล็กตัวนี้นะครับค้ำไว้เฉยๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับตัวตัวดึงนะครับ ตัวดึงด้านบนนะครับ ตัวดึงด้านบนนี่นะครับ ก็จะเป็นตัวล้างนะครับอ่าไม่ใช่เราไม่ได้แบบค้ำยันนะครับ ไม่ใช่เท้าแขนนะครับ อันนี้เป็นตัวล้างนะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับก็จะมีทุกช่วงนะครับหนึ่งช่วงสองสามสี่นะครับผมนี่แบบนี้นะครับ ส่วนตัวอ่าตัวตัวโครงนะครับ ตัวโครงนะครับ ช่างออสนะครับ ใช้เหล็กหน้าสามนะครับ
จ้าจ้า
นี่นะครับตัวนี้นะครับเหล็กหน้าสามนะครับ ส่วนตัวนี้สองสองคูณหนึ่งนะครับอ่าแบบนี้นะครับจะเห็นว่าช่างออสนะครับ ได้ทำการนะครับ ยึดพุกไว้ด้วยนะครับนี่ นะครับ ยึดพุกไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านบนนะครับ ยึดตลอดนะครับ ยึดตลอดยึดทุกเส้นเลย นะครับ นี่ครับ ด้านบนนะครับ นี่นะครับ ช่างออสนะ ครับผมก็ช่างออสครับ
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ต่อไอ้กันศาสตร์
กันศาสตร์นะครับผมจะใช้เป็นแผ่นอะไรครับปรุง
ใช่ครับ แผ่น แผ่นเมทัลชีท
เมทัลชีท
ใช่ครับ
นะครับผมก็เมทัลชีทนะครับ ก็ ข้างบนนั่น ช่างออสใส่พุกยังไงครับ ข้างบน
ใส่ตรงกันทันทุกตัวเลยครับ
จังทันนี่คือตัวตัวที่วิ่งตรงมานี่นะ
ใช่เราจะเจาะรูแล้วยึดทุกทุกตัวเลย
ทำไมถึงยึดทุกตัวช่าง
เพื่อความแน่นหนาครับ
แข็งแรงด้วยนะ
ใช่ครับ
อ่า
แล้วมันจะดูมันจะดูสวย
มันจะดูสวยอ่ะทำไมถึงไม่ทำแบบเท้าแขนช่างออส
ก็มันไม่เกะกะอย่างนี้ไม่เกะกะ
อย่างนี้ไม่เกะกะนะเวเวลารถอะไรถอยเถยอะไรไม่ต้องระวังนะ
ครับ
นะครับ เพราะว่าเป็นตัวล้างข้างบนอย่างเดียวใช่ไหมช่าง
ใช่ใช่
นี่นะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เอ่อจริงจริงๆแล้วก็เป็นแบบรุ่นใหม่ใช่ไหมช่าง
ใช่ครับ
นะครับเพราะถ้าเป็นรุ่นเก่าเขาก็จะค้ำนะ ค้ำแล้วมันก็ทำให้เกิดการเกะกะขวางนะครับ ก็อันนี้เหล็กเสาหน้าสี่เอามาทำไมครับ
ต่อห้องนู้นครับ
อ๋อต่อต่อห้องโน้นอ่าอันนี้อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวไม่ไม่ได้ทำตรงนี้นะครับ
ต่อ
ก็ส่วนเหล็กหน้าสามนะครับ ช่างออสนี่ครับ ตัวนี้นะครับที่ใช้ความหนาอยู่ที่เท่าไหร่ช่าง
น่าจะหนึ่งจุดห้าป่ะเนี่ยสองจุดห้าป่ะ
หนึ่งหนึ่งจุดห้านะ นะครับ ก็มีมีความหนากว่านะครับ มีความหนาเลยนะครับนี่ นะครับ ความหนาก็เอ่อลักษณะแบบนี้จะทำให้งานออกมาแข็งแรงใช่ไหมช่างออส
ใช่ครับ
นะครับนี่นะครับ ช่างออสนะครับ บอกว่า งานแบบนี้ก็รับนะ อันนี้เป็นงานต่อเติมนะครับซึ่งซึ่งไม่เยอะแต่แต่ก็รับอยู่แหละ
ใช่ครับ
ถูกไหมช่างออส
ใช่ครับ
ในกำแพงเพชรละกันนะครับก็ช่างออสฝากเบอร์โทรให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่อยากจะเรียกช่างออสไปใช้บริการหน่อยครับ
ศูนย์แปดเจ็ดแปดสี่ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับ
นี่นะครับผมก็ตอนนี้รับในกำแพงก่อนนะ
ครับผมต่างจังหวัดไม่ไป
นะครับผมกำแพงเพชร โทรมาได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับงานเล็กงานน้อยงานเล็กๆช่างออสก็รับเหมือนกันใช่ไหมช่าง
ครับผม
นะครับก็ใครเห็นนะครับว่านะครับ งานแบบนี้มีประโยชน์นะครับสนใจงานช่างออสก็ทักแคะแซงแงะหรือว่าช่างออสก็ได้นะช่างนะ
ครับผม
นะครับเพราะว่าแคะแซะแงะจะทิ้งเบอร์โทรช่างออสไว้ให้เลยนะครับติดต่อโดยตรงได้เลยนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ